ตัวใหญ่บ่ถือถังนี่
อ่าได้พี่น้องขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับ อิสานบ้านโคกน้อย มื้อนี้สิพามาสิปลาเบิ่งกันเลย
ลูกครับที่ที่ถือเบิ้งว่าเดี๋ยว ครับสิเรื่อง มันตัวหน่อยละขันตัวใหญ่ผมเหมือนเลยเด้ รุดกับเบิ้งบ่เปลี่ยนในขาบ่คักโอ้ โอ้ตัวใหญ่คักขัน ว้าวหมด ถึงเลยก็ถึง
สบายมาเนาะพี่น้อง เบิ่งครับสิปลาเอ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 า เอาแตนครับเอาห้างแตน
นี่
เอาลูกแตน มาเป็นเหยื่อ สิปลาพี่น้อง
นี่
อ่าได้พี่น้องขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
เอ้ย เอ้ย
เห็นไหม
เอ้ย
ได้แล้วครับพี่น้องแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
ตัวน้อยๆนึง เออ ตัวน้อย เป็นตัวใหญ่มันไข่อยู่
อ่าโอเคครับ นี่ก็พอ พญตุนอิสานบ้านโคกน้อยครับผม
ที่เบ็ด
เพิ่นมาสิบเบ็ด
ประมาณ
กับหลานอ่ำ อิสานบ้านโคกน้อย มาเบิ่งครับ โอ้
ที่หาอะไรได้ มันมาใส่ ที่เขาขาที่เขาอยู่ เรื่องไม่ได้
เนี่ยหมดพี่น้อง นี่ก็อยู่อยู่หน้าครับอยู่หน้า เพิ่นเรียกว่าหน้าไฮลุปเพิ่นว่าครับน้องไฮลุป น้องนี่ตะกี้ก็ เป็นน้องธรรมดาก็เอารถไถไถขึ้นใหม่ครับพี่น้องไถดันดินขึ้นปิดเป็นปิดเป็นกั้นน้ำไว้ครับ
ทำ สามสามนี่เป็นไง ฮะ นั่นจะบอก แม่น โอ้เมื่อดีก็อ่ำโอ้โหอยู่
เยี่ยมหมดพี่น้อง
อะไร อืม
อืมเรียบร้อยครับแต้มสองครับพี่น้อง
นี่ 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 อ้าจะไหนใส่ข้าจีว่าแหละ
ติดปลาเขาเรียกปลาอย่างนี้ปลาตะเพียนน้อยบ่
เออไปเทียนหน่อย
ติดปลาตะเพียนครับ
กินมา
อ่าแต้มสองครับพี่น้องแต้มสองอ่าเบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง
เยอะอ้ำ เยอะอ๋อเยอะ
ก่อนหน้านี้เพิ่นก็มาตกก่อนแล้วครับนี่ครับเป็นไงครับโซ่ดู นี่ครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้ครับผมพอดีผมของกมาครับเพิ่งจะมา
เป็นมาสิบสอง
แม่นครับผม เพิ่นมาก่อนครับผมอยู่บ้านเพิ่นก็เลยโทรนำ มาเด้อเพิ่นว่า
เป็นปลาร้าเป็นแบบว่า
ปิ้งกับตำบักทั่วแล้วพี่น้องบาทนี้
เข้า
อืม
ฮะมัดเรือฮะ
ยังเมื่อ
เป็นผมเป็นเลยแล้วจะทำ บ่ขอ
อ๋อมันเป็นแบบนี้
อืมรุดพี่น้องรุดตัวนึงรุด
มันถึงเลย
เออ
มันมันอ่อนมันกินเดียว
เออ ขาบดินข้างนอกบ่ขาบคือเด็ดมันบ่ขอ
นะแต้มสามพี่น้อง
นี่
เออ
ไม่ได้
ถ้าเขาลืมไปจะตัวอ่ำตัวเดียวผม
ลายตัว
แม่นบ่
ลายตัวนะ
เออของหาละนะสิฉันดี
อ่าโซ่ถุงโซ่ถุงแน่โซ่ถุงแน่ นี่พี่น้อง
มันหลายสิ
อืมครับหมานอยู่ครับพี่น้องถือว่าหมาน
ตัวเดียว ก็คือเกลือ มันเกลือมัน มันบ่ขาดกินกัน
มันมันมันกินดีบ่ไอ้เตาแตนก็ตักเอาหมดเอาแม่เป้งมดแดง
กินดีคือกัน
เอาขี้กระเดียนบ่กินบ่
โอ้ยกินได้
บ่ โอ้มันมักกินแมลงเนาะ เอาใส่เดียนขี้กระเดียนมามันบ่กินพี่น้อง
ตัวแม่มันนะมันสิกินแม่นางตัวพ่อของนี่กินก็คือ
แกงก็กินดอก
ตัวพ่อของนี่มันกินลูกกิน
เอากุ้งมันบ่กินบ่กุ้ง
กินคือกัน
บ่
ก็ทำผม
แต่ว่าตัวน้อยมันสิยามมันกินกุ้ง
อืม
กุ้งน้อยมันกิน
ผมก็เรียนก็ทำแล้วมันเป็น
ทำกระเดีย มันเป็นเชือก
ตัวหน่อยหลายตัวใหญ่หลายกัน มันจะ มันอยู่ครับมื้อนี้ฝากกด ติดตามอิสานบ้านโคกน้อยนำด้วยครับ สวัสดีครับ